เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ห้องสุดท้าย เรื่องนี้ผมขอเล่าในฐานะของคนที่ไม่เชื่อเรื่องผี แต่หลังจากที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง ผมก็ไม่กล้าท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเลย สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าบอล เป็นคนกรุงเทพ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ผมทำงานเป็นเซลล์ขายเครื่องมือแพทย์ ที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ บางวันก็เปลี่ยนโรงแรมวันต่อวัน จนแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลย และเรื่องที่ผมจะเล่า มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสองปีก่อน ตอนที่ผมไปออกบูธที่จังหวัดทางภาคเหนือแห่งหนึ่ง ซึ่งผมขอไม่เอ่ยชื่อจังหวัดนะครับ เพราะมันยังมีโรงแรมนั้นอยู่จนถึงทุกวันนี้ วันนั้นเป็นช่วงหน้าฝน รถติดมาก งานก็เลิกดึก ผมเลยตัดสินใจว่าจะไม่กลับเข้าตัวเมือง แต่จะพักโรงแรมในอำเภอเล็กๆแถวนั้นก่อน พอตัดสินใจได้ ผมก็เปิดแอปหาที่พัก และไปเจอกับโรงแรมที่มีชื่อแปลกๆชื่อหนึ่ง ราคาคืนละแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีที่จอดรถให้ และคะแนนรีวิวก็พอใช้ได้ เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็ได้จองไปทันที และปรากฏว่าเหลือห้องสุดท้ายพอดี เมื่อไปถึง สิ่งที่ผมเห็นก็คือ โรงแรมหลังนั้นเป็นตึกสี่ชั้นเก่าๆ ที่สีลอกเป็นแถบๆ แถมยังมีศาลพระภูมิเก่า ที่ไม่มีของไหว้ตั้งอยู่ด้านหน้า พอเดินเข้าไป ตรงล็อบบี้ก็เงียบสนิท มีพนักงานผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งก้มหน้าเล่นมือถือ อยู่ที่หลังเคาน์เตอร์ เมื่อผมเดินเข้าไป และยื่นบัตรประชาชนให้เธอดู เพื่อจะยืนยันว่าผมได้จองห้องไว้ เธอก็มองหน้าผมแป๊บหนึ่ง แล้วพูดว่า เข้าพักคนเดียวเหรอคะ ผมก็พยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม แต่สิ่งที่เธอพูดต่อมาทำให้ผมขมวดคิ้วนิดหนึ่ง วันนี้ห้องเต็มเกือบหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ห้องสุดท้าย ที่พี่จองไว้ แต่พี่จะพักก็ได้นะ พอได้ยินคำพูดของเธอ ผมก็รู้สึกตังหงิดตังหงิด ผมเลยถามเธอไปว่า แล้วห้องนั้นมันมีอะไรหรือเปล่า พอได้ยินที่ผมถาม เธอก็เงียบไปแป๊บหนึ่ง แล้วยิ้มบางๆ ก่อนจะตอบว่า ไม่มีอะไรค่ะ แล้วเธอก็ยื่นกุญแจห้อง หมายเลข สี่ศูนย์สี่ ให้ผม พร้อมบอกทางไป ให้ขึ้นลิฟต์ด้านใน ห้องที่ผมจะพักนั้นอยู่ที่ชั้นสี่ซึ่งเป็นชั้นบนสุด โถงทางเดินมันมืดมืดมีแค่ไฟนีออนที่กระพริบอยู่ปลายทาง ทันทีที่ผมเดินมาถึงหน้าห้อง สิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้คือ กลิ่นเหม็นอับชื้นแปลกๆ เหมือนห้องไม่ได้เปิดมานาน ผมเสียบกุญแจ และเปิดประตูเข้าไป ก็พบว่า ภายในห้องมีแค่เตียงเดียว พัดลมเพดานที่หมุนช้าๆ กับม่านหนาๆ ที่ปิดอยู่ตลอดหน้าต่าง จากนั้นผมก็ได้วางกระเป๋าลงบนเตียง แล้วเดินไปเปิดม่านทันที แต่ทันทีที่ผ้าม่านเปิดออก สิ่งที่ผมเห็น คือลานว่างด้านหลังโรงแรม ที่มีรูปปั้นเด็กผู้หญิงตัวหนึ่ง ตั้งอยู่เดี่ยวๆ ตรงมุมมืดมุมหนึ่งของกำแพง ผมคิดในใจ แม่งจะหลอนอะไรขนาดนี้วะ พอคิดเสร็จ ผมก็รีบปิดม่านกลับ แล้วไปอาบน้ำเตรียมเข้านอน แต่พอผมนอนลงบนเตียง มันกลับรู้สึกเหมือน ที่นอนมันเย็นเฉียบแบบแปลกๆ ทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์ คืนนั้น ผมตั้งใจจะนอนดูซีรีส์ในมือถือ เพื่อให้หลับง่ายขึ้น แต่ระหว่างที่ดูอยู่ดีๆ ไฟในห้องก็กระพริบวูบหนึ่ง และเสียงเคาะก็ดังขึ้นจากประตูห้อง เมื่อได้ยินเสียง ผมก็ลุกขึ้นทันที และเดินไปมองที่ประตู ผ่านช่องตาแมว แต่พอผมมองออกไป มันก็ไม่มีใครอยู่หน้าห้องเลย พอเห็นแบบนั้น ผมเลยเปิดประตูช้าๆ แง้มออกไปดู เผื่อว่าจะมีคนมาเคาะจริงๆ แต่แน่นอนว่า ทางเดินนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย พอไม่เห็นใคร ผมก็ปิดประตู และล็อกประตูทันที แต่พอผมกลับมานั่งที่เตียง ก็รู้สึกว่า มีอะไรบางอย่าง เปียกๆอยู่ตรงที่ขา พอก้มลงไปดู ก็เห็นว่าที่พื้นปลายเตียง มันมีรอยน้ำขัง รูปร่างเหมือนรอยเท้าเด็ก เรียงเป็นทางจากประตู จนมาหยุดอยู่ตรงข้างเตียง ที่ผมนั่งอยู่ พอผมเห็นแบบนั้น ผมก็ตกใจ รีบลุกขึ้นทันที วิ่งไปเปิดไฟทั่วห้อง และถอยไปยืนที่มุมห้อง พยายามจะตั้งสติ ในหัวของผมตอนนั้นคิดว่า จะย้ายโรงแรมคืนนี้ดีไหม แต่ฝนก็ยังตกหนักมาก และเวลาตอนนั้นก็ตีหนึ่งครึ่งแล้ว ผมเลยตัดสินใจว่า คืนนี้ผมจะไม่หลับ และจะรอให้ฝนหยุด หรือรอให้ใกล้เช้าเอา แล้วค่อยออกไป พอคิดได้อย่างนั้น ผมก็นั่งพิงกำแพง เปิดไฟไว้ทั้งคืน และมองไปที่เตียงเป็นระยะระยะ จนเวลาผ่านไป ประมาณตีสามกว่าๆ ผมก็ได้ยินเสียง เด็กผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆ ดังลอดออกมาจากใต้เตียง แล้วก็ได้มีเสียงพูดว่า พี่จะไม่ทิ้งหนูใช่ไหม ตอนที่ได้ยิน ผมแทบจะหยุดหายใจ ตอนนั้นมันชัดเจนมาก เหมือนเด็กคนนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม พอผมเจอแบบนั้น ผมรีบรวบของทุกอย่าง ใส่กระเป๋า แล้วเดินถอยหลังไปที่ประตู แบบไม่หันกลับไปมอง แต่ก่อนที่จะเปิดประตู ผมก็ได้เหลือไปเห็นเงาสะท้อนที่กระจกปลายเตียง มันเป็นเงาเด็กผู้หญิงผมยาว นอนอยู่ที่ใต้เตียง แล้วจ้องมาที่ตัวผม พอเห็นแบบนั้น ผมก็ร้องลั่นตึก และรีบวิ่งลงบันไดไปชั้นล่างทันที พอลงมาที่ชั้นล่าง ก็เห็นพนักงานยังนั่งอยู่ที่เดิม เธอหันมามองผมนิ่งๆ แล้วพูดแค่ประโยคเดียวว่า ขอโทษนะคะ พอได้ยินอย่างนั้น ผมก็ได้ด่าเธอไปเป็นชุด จนเธอมีสีหน้าที่จะร้องไห้ พอเห็นแบบนั้น ผมก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ และรีบเดินออกไปจากโรงแรมทันที พอผมออกมา ฝนก็หยุดแล้ว ผมจึงขับรถไปหาที่พักใหม่ ตอนตีสี่กว่าๆ หลังจากได้ที่พักใหม่ ผมก็ไม่ได้เจออะไรอีก พอรุ่งเช้า ผมก็ได้ไปถามคนแถวๆนั้น เรื่องของโรงแรมที่ผมไปพัก ถึงได้รู้ว่า เมื่อห้าปีก่อน ที่นั่นมีคดี แม่พาลูกสาววัยเจ็ดขวบ มาฆ่าตัวตายในห้อง สี่ศูนย์สี่ ได้ยินเขาว่า เด็กคนนั้นตายอยู่ใต้เตียง กว่าจะมีคนมาเจอ ศพก็เน่ากันไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้นมา โรงแรมนั้นก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าพักชั้นสี่ แต่บางวันก็ยังมีแขกที่ไม่รู้ ได้เข้าพักที่ห้องสุดท้ายนั้น แล้วเจอเรื่องเหมือนกันกับผม พอได้รู้เรื่องราว ผมก็รู้สึกสงสารมากกว่าที่จะกลัว ผมคิดว่า เธอคงจะเหงาและอยากมีเพื่อน แต่ถึงจะอย่างนั้น ผมก็คงไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว และจากวันนั้น ผมก็ไม่เคยลบหลู่ หรือปฏิเสธเรื่องผีอีกเลย